คุณผู้ชมคะงานนี้ทำเอาหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะถึงกลับเดือดกลางเฟซบุ๊กกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีแฟนคลับนะคะ FC รายหนึ่งออกมาไลฟ์สดค่ะพูดถึงบิ๊กนะคะกับแพรวพราวว่าบิ๊กเนี่ยมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะคะเงินเนี่ยก็ไม่มีดีนะคะที่มี FC นะคะมาเจอแพรวพราวแพรวนี่เขาเป็นคนมีอยู่แล้วนอกจากนี้นะคะ FC คนดังกล่าวนี้คุณผู้ชมคะก็บอกอีกว่าบิ๊กเนี่ยมาไม่มีอะไรนะคะมาได้แพรวพราวสอนขับรถบิ๊กเข้ามาได้เป็นหัวหน้าตอนอายุ 18 ซึ่งนี่ก็คือความดีของแพรวพราวค่ะคุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนะคะของ FC รายดังกล่าวนี้กันค่ะ
กูสิบอกให้เด้อนะอีซุ่มที่มาเถียงกันอยู่ผู้นั้นสร้างเงินผู้นี้สร้างเงินน่ะกูสิบอกให้เอาด้วยความเป็นจริงนะถ้าให้กูพูดตรงถ้าให้กูพูดเป็นกลางนะอันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะเงินกับบ่มีนะเงินกับบ่มีดีที่มี FC ถูกบ่ มาพอแพ้วเพ้านะ แพ้วเพ้านี่เขาเป็นคนมีอยู่แล้วเพราะว่าเขามีงานต่อให้เขายังไม่ดังเขาก็พอได้เดินสายเขาก็มีเป็นคนเป็นหัวหน้าคนนะเป็นหัวหน้าคนเป็นคนมีลูกน้องเป็นคนมีองค์กร นะคะฉันสิบอกให้สิว่าบิ๊กเขามามันก็สนับสนุนซึ่งกันและกันบิ๊กเขามันที่ไปเถียงกันว่าผู้นั้นดังเพราะไผผู้นี้ดังเพราะไผอันนี้บ่แม่นฉันเพิ่งมาพูดฉันพูดตั้งแต่ฉันพูดใหม่ๆเรื่องนี้แล้วเขาทั้งสองคนสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันฉันจีบอกให้สิสมัยตะกี้ฉันบ่รู้จักแพ้วเพ้าฉันมารู้จักแพ้วเพ้าย้อนมันเป็นเหมือนเมียบักบิ๊กนะ แล้วบัดที่นี่นะสมัยตะกี้ช่องทางสื่อโซเชียลนี่มันบ่แม่นว่าผู้ใดเฮ็ดก็ได้จังซั่นจังซี่มันต้องอาศัยหลักฐาน FC มาซะก่อนเข้าใจบ่สมัยซุมื้อนี้ลองให้มาซุมื้อนี้บางทีล่ะผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้นะบ่จำเป็นต้องไปอาศัยไผดอกถ้าคุณมี skill การเฮ็ดอีหลีน่ะนะคะ บิ๊กมาก็บ่มีหยัง มาได้แพ้วเพ้าสอนขับรถนู่นนี่นั่นนะมาได้แพ้วเพ้าได้เป็นผัวแล้วมาได้เป็นหัวหน้าคนแล้วมาได้สี่หน้าอันสั่งลูกน้องแนวนั้นแนวนี้อันนี้ก็คือ power ที่บิ๊กได้จากแพ้วเพ้าทุกคนต้องเข้าใจนะคอยบ่ได้บอกว่าไผดีไผซัวแต่ข่อยสิบอกว่า FC มองต้องมองให้ ยังลึกถึงรากเขานะบิ๊กมันเข้ามา เป็นเด็กน้อยอายุ18ปี19ปีได้มาเป็นหัวหน้าคนได้มาเป็นเจ้าคนนายคนซึ่งเขามีองค์กรอยู่แล้วเขามีลูกน้องลูกน้องอยู่ดีๆนี่ต้องมาไหวเด็กน้อยอายุ18นะต้องมาอันบายบอสอายุ18นะอยู่ดีๆมีผู้ใดผู้เขามาสั่งงานสั่งหนุนสั่งนี่ อันนี้ก็คือความดีของแพรวพราว
โอ้โหงานนี้ก็ต้องบอกเลยคุณผู้ชมคะว่าจากช็อตเมื่อสักครู่แหละค่ะทำเอาหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะถึงกับเดือดหนักมากเมื่อได้ยินสิ่งที่ FC รายนี้นะคะพูดแบบนี้ออกมานั่นเองและทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเหมือนกันคุณผู้ชมพร้อมกับมีการนะคะพูดถึง FC คนดังกล่าวนี้ด้วยเหมือนกันเรียกได้ว่าเดือดกลางไลฟ์สดกันเลยทีเดียวอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันค่ะ
มีสาวอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะออกมาไลฟ์สดแล้วก็พูดเรื่องของผมเองนะครับ ซึ่ง ยอมรับว่าที่ผ่านมานั่นเคยหูจักกันผ่านเฟซบุ๊กอยู่ หูจักหน้าครับผ่านเฟซบุ๊กอยู่ หูจักสาวอันนี้คุณพี่คนเนี่ย นะครับผม ผ่านเฟซบุ๊กอยู่ แต่ไม่ได้สนิท บ่ได้สนิทสนมกันเลย ไม่ได้สนิทสนมกันเลย แต่ ทำไม ไปพูด ลงเฟซบุ๊กว่า บักบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มันมาจากฟินแลนด์มันบ่มีหยัง มันบ่มีเงิน มันบ่มีเงินมานำมันบ่มีเงิน เดี๋ยวเปิดก่อน
เถียงกันอยู่ผู้นั้นสร้างเงินผู้นี้สร้างเงินน่ะ กับบ่มีนะเงินกับบ่มีดีที่มี FC นะ อันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะเงินกับบ่มีนะ
ป๊าด ได้ยินบ่พี่น้องเฮ้ยมันอะไรอ่ะทำไมคุณ
อันดับแรกบิ๊กมาจากฟินแลนด์เพราะอะไรนะเงินกับบ่มีนะเงินกับบ่มีดีที่มี FC ถูกปะ
เงินกับบ่มีดีที่มี FC พะนะ <coughs> คุณแปลมาจากไหนว่าฉันไม่มีเงิน เงินกับบ่มีดีที่มันมี FC คุณเป็นใคร <coughs> อย่าไปแอบอ้างว่าคุณรู้จักฉันแล้วคุณได้พูดคุยกับฉันรู้จักกันก็จริงอยู่แต่ไม่เคยเจอกันคอมเมนต์กัน แชทกันทักทายกันปกติทั่วไปสังคมเมืองนอกทั่วไป คุณมีสิทธิ์อย่าง มีสิทธิ์อะไรมาบอกว่า มาก็ไม่มีอะไร มากับบ่มีเงิน สิทธิ์อะไรของคุณ ปัญญาอ่อนหรือเปล่า เนี่ยว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่ว่ามันเลื่อนมาเจอพอดี
เขาก็พอได้เดินสายเขาก็มีเป็นคนเป็นวัน หาคน บิ๊กเขามันที่ไปเถียง กันว่าผู้นั้นดังเพราะใครฉันมารู้จักแพ้วๆอยู่นะคะ บิ๊กมากกับว่ามีอย่าง มาได้ มันต้องอาศัยหลักฐาน FC มาสะก่อนเข้าใจบ่สมัยซุมือนี้ร้องไห้มาซุมือนี้บางทีหลักผู้ใดเฮ็ดหยังก็ได้นะบ่จำเป็นต้องไปอาศัยไผดอกถ้าคุณมี skill การเฮ็ดอีหลีน่ะนะคะ บิ๊กมากับบ่มีหยัง มาได้แค่
บิ๊กมากกับบ่มีหยัง คือรู้ว่าฉันบ่มีหยัง อยู่ใต้เตียงฉันสิเป็นญาติพี่น้องฉันติ นี่คือคุณใส่ร้ายฉันออกสื่อสาธารณะมันไม่ใช่การชื่นชม มันบ่เป็นการชื่นชม ซึ่งตามกฎหมายบอกเลยว่าคุณใส่ร้ายฉันดูถูกดูหมิ่นฉัน ดูถูกดูหมิ่นข่อยแห้ง ทั้งที่ข่อยนี่ ข่อยตอนนี้ข่อยเป็นหยังเป็นถึงผู้บริหารค่ายเพลงดูแลคนกี่ชีวิต ข่อยดูแลคนจากชีวิต เจ้าสิมานั่งเปล่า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 คือยังคนข่อยบ่มีเกียรติมีสีนี่บ่ได้ ข่อยดูแลจากชีวิตข่อย อย่างตีเขียวของเราเนี่ยนะ ข่อยดูแลทุกจากชีวิตจะว่า ออกชื่อออกเสียง มันมาจากฟินแลนด์มันไม่มีอะไรมันไม่เจอคนนี้มันคงไม่ทำวงดนตรี ฉันทำคลิปมานี่กี่ปีแล้ว ฉันทำคลิปมากี่ปีแล้วเธอถึงมา <coughs> นั่งไลฟ์สดเปล่าๆพูดชื่อฉันออกสื่อ คนอื่นเธอไม่เข้าข้างฉันฉันไม่ได้ว่า ฉันไม่ได้บอกไลฟ์สดเพื่อจะว่ามาด่าเธอหรือว่าตำหนิเธอว่าเธอไม่ได้เข้าข้างฉัน ฉันไม่ต้องการให้ใครมาอยู่ทีมฉันหรือเข้าข้างฉัน ฉันแค่งงว่ามึงมาด่ากูเฮ็ดหยัง แล้วสุดท้ายแล้ว เอาเรื่องเราไปพูดแล้ว สุดท้ายแล้วปิดท้ายโดยขายของ สาระ ฉันก็เคยชื่นชอบเธอนะตอนฉันเป็นเด็กฉันก็ติดตามเธออยู่ วันนี้ เธอต้องดูด้วยว่าเธอพูดถึงใคร แล้วเขาเป็นใคร แล้วเรื่องงูเรื่องเขาบอก เรื่องครอบครัวเขา คือเป็นสาระแน่ ตัวเองเอาตัวเองรอดหรือยัง ฉันเป็นเด็กกว่าเธอก็จริง แต่ความสามารถเรามาเปรียบเทียบกันสิ ถูกไหม ออกชื่อชัดเจน ก่อความเสียหายผมพูด บอกสิเนาะดูแลคนเป็นกี่สิบชีวิต บริหารวงหมอลำกี่วงธุรกิจมีกี่ธุรกิจ ก่อเกิดความเสียหาย ผ่านสื่อพรบคอมพิวเตอร์ เธอคิดว่าฉันพูดออกสื่อว่าฉันไม่ฟ้องคนนี่ ถ้าคนทั่วไป FC แบบ คอมเมนต์เนี่ยข่อยบ่ฟ้องเลยคอมเมนต์ด่าค่อยทั่วไปข่อยบ่ฟ้อง แต่อันนี้นี่ ฉันก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเด้ฉันมีความสามารถเด้ คันบ่ได้มาเจอผู้นี้มันก็คงแบบเป็นอหย่าง ทั่วไปบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้มีแบบนี้ไปหาค้าขายตำบักหุ่งพอนะ เจ้าเป็นไผเจ้าสิมาบอกแบบนี้กับข่อย ไม่มีใครเคยมากล้าพูดอย่างนี้กับข่อยนะ ข่อยบ่แม่นคนรวยมาก่อนก็จริงแต่ข่อยเป็นคนอดคนอยากมาก่อน บ้านช่องก็มีอยู่ บ่ไปทั่วทิศทั่วแดน มารยาท อยากได้แสงอยากหาแสง ก็ใช่สิเธอแสงดับ แต่ก่อนฉันก็ติดตามเธออยู่ทุกวันนี้แสงเธอมันดับ ดับมอด เพราะปากเธอนั่งไลฟ์สดด่าคนมา10 ปีเธอก็ไม่รวยไม่เจริญ สาว เธอนั่งไลฟ์สดด่าคนเป็น10 ปีแล้วนี่ เธอถึงไม่เจริญไงชีวิตเธออยู่ได้แค่นี้ไง เมียฝรั่งทั่วยุโรปก็โทรมาหาฉัน เอามันเนี่ยเอามันเนี่ยอีนี่ ปากมันดีครับ ข่อยก็ไม่อยากเฮ็ดเล่าดอกแต่ว่า คือมานางไลฟ์สดบ่อยฉันคักแท้ ลูกน้องฉันก็มีบริษัทฉันก็มี ฉันมีค่านะเว้ยฉันมีคุณค่านะเว้ยดูแลคนกี่ชีวิต ก่อเกิดความเสียหายมาถ้าเกิดมันมีความเสียหายมานี่ ฉันดูแลคนกี่ชีวิตพนักงานกี่ชีวิต ธุรกิจเขามากไหม เจ้าของอะไรซ้ำใดแหม่เจ้าของอะไรซ้ำใดนี่แหม่จะสิว่านั่งบ่อยคนนี่แหม่ ออกสื่อออกเสียงบักบิ๊กบักบิ๊กบ่ว่าดอก มันบ่มีหยังติดตัวมาเลย
ก็ต้องขึ้น
ซีเลข4ของเฮา
นั่นเอง
แมน เขาบ้านออกมาเบิดในเครื่องบิน มันบ่มีหยังเลย ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี คนอื่นมารยาททางสังคม มานั่งพูดเอาเรื่องคนอื่นเรื่องครอบครัวคนอื่น แล้วจะพูดเพื่อให้มันเป็นดราม่าเพื่ออะไรนี่เขาจบกันไปแล้ว เขาจะว่าไปฮอดใดแล้วยังสิมาเว่าเรื่องอันนี้อยู่ผู้นั้นผู้นี้อยู่ ตัวเองเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้มีอิทธิพลทางสังคม ควรที่จะ ชี้นำทางที่มันสงบสุขไม่ใช่มาก่อประเด็นไลฟ์สดให้มันเป็นเรื่องเป็นราว